สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หยุดกันไปแล้ว สอง วันเสาร์อาทิตย์ บางคนอาจจะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวเนาะ ก็รีแลกซ์กันนะคะ แล้วเช้าวันนี้ก็เริ่มต้นงานใหม่กันกับสัปดาห์ใหม่ วันนี้ก็เหมือนเดิม ตามสัญญาที่เราบอกนะคะว่าเราจะมา update ความรู้สึกนึกคิดแล้วก็สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ อยากรู้แต่ไม่อยากถามตรงๆ เราก็มาถามผ่านไพ่กันแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดการ update ความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณในทุกๆวันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราจะมา update ความรู้สึกของเขาในทุกๆวันทุกๆเช้าแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้เป็น Pick a Deck นะคะ แต่ว่าเราจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการเปิดดูความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ โอเค เรามาดูกันเลย วันนี้เช้าวันจันทร์ คนที่คุณนึกถึง เขามีความรู้สึกยังไง เขาอยากบอกอะไรกับคุณ พลังงานเป็นพลังงานรวมนะคะ การอ่านไพ่นะ มันเป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นพลังงานของใคร เพราะฉะนั้นมันข้อความที่ขึ้นมาก็อาจจะตรงกับบางคน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ ก็อย่าเก็บไปซีเรียสเนาะ มาเล่นสนุกสนุกกัน ถ้าเป็นพลังงานดีๆ เป็นข้อความดีๆ ก็เหมือนเป็นกำลังใจอะเนาะ โอเค โอ้มาเรามาดูกัน เช้านี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ วันคัพ รักมากมาย What do you want มาอีกแล้ว เขาถามคุณว่าคุณต้องการอะไร Definitely ใช่ที่สุด คืออะไรคะ Let me have you โอ้ ให้เขามีคุณได้ไหม มันใช่นี่ ใช่ที่สุดนี่คือ รักมากมาย I hope you will wait for me เขาหวังว่าคุณยังจะรอเขาอยู่นะ อืม ข้อความบางข้อความนะคะ ก็อาจจะไปตรงกับใครนะ อาจจะไม่ตรงทั้งหมดนะคะ มาดูอีก มาดูอีกเขาอยากบอกอะไร เขารู้สึกยังไงอีก I would do anything for you โอ้ย เขาทำให้คุณได้ทุกอย่างแหละ เขาทำเพื่อคุณได้ทุกอย่าง Please give me time. I've never felt this way before. ให้เวลาเขาหน่อยนะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนอ่ะ เขาไม่ เขาไม่ได้รู้สึกแบบสูญเสียอะไรแบบนี้มาก่อน เขาไม่เคยรู้สึกแย่ๆแบบนี้มาก่อน Words do hurt โอ้ หลายคำนะทำให้เขาเจ็บ ว้าว มีประเด็นอีกแล้วเหรอ I need time for me อีกแล้ว เขาขอเวลา ขอเวลาหลายๆนาทีได้ไหม โอ้ โอ้ ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยถ้าจะรุดไปนิดนึง ไอ้สิ่งที่เขาคิดเนี่ย เอ๊ะ คิดอะไรนี่ คิดอะไรแต่เช้าเนี่ย บ้าบอ มาดูอีก I feel you even thought we are apart โอ้ย เขารู้สึกถึงคุณน่ะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะต้องอยู่ห่างกัน ถึงแม้ว่าเราสองคนจะห่างกัน แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณนะ เขายังรู้สึกถึงความเป็นคุณอยู่ นี่ I know that I crossed the line with you เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาข้ามเส้น ข้ามเส้น friend zone หรือเปล่า Just being near you is intoxicating. การที่แค่ได้อยู่ใกล้คุณก็ทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ โอ้ <laughs> อะไรอีก อะไรอีก ขออีกหนึ่งแล้วกันเนาะ ขออีก ขออีกสอง เขารู้สึกแล้วอยากบอกอะไรกับคุณอีก I know I mess up everything เขารู้ว่าเขาทำให้มัน ทำให้ทุกอย่างมันยุ่งยาก สุดท้าย It's time for me to heal now อ๋อ ตอนนี้เขาขอ เขาขอทำใจ เป็นช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจ อะไรประมาณนี้ มีทั้งข้อความที่แบบ เอ่อ บางคู่อาจจะงอนๆกัน อืม อาจจะไม่มีอะไรที่แบบไม่เข้าใจกัน อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็คือวันคัพขึ้นมาใบแรก รักล้นใจแหละคนเนี้ย let me let me have you เนี่ย อืม แล้วก็อะไรเนี่ย <laughs> รูดรูดหน่อยนะ อืม คิดอะไรเนี่ย แต่เช้าเลย โอเค อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนึกคิดแล้วก็สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณในเช้าวันจันทร์วันนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึก แล้วก็สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง มาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ